สวัสดีครับพบกับผม AnimeXP คลิปนี้ผมจะมาสปอย sekirei ซึ่งจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ในระหว่างแผนการหลบหนีโฮมุระได้บอกกับคาเซฮานะว่าในฐานะที่เขาเป็นผู้ปกป้อง sekirei เขาก็อยากจะเห็นทุกอย่างด้วยตาของตัวเอง และโฮมุระได้ถามคาเซฮานะว่าคาเซฮานะจะเข้าไปช่วยไหม ซึ่งคาเซฮานะก็บอกว่าถ้าเธอยื่นมือเข้าไปช่วย คงจะอดดูเรื่องสนุก ดังนั้นเธอขอดูแบบนี้ดีกว่า ตัดมาที่พวกของมินาโตะดูเหมือนว่าทุกคนจะมาถึงที่สะพานแล้ว โดยที่เริ่มต้นก่อความวุ่นวายบนสะพานก่อน เพื่อสร้างความเสียหายให้มากที่สุด เพื่อทำให้ทหารหยุดชะงัก และจะอาศัยจังหวะนี้ข้ามไปยังทางรถไฟ จากนั้นมัตสึก็ทำการแฮกดาวเทียม นั่นก็คือเวลาที่ทุกคนต้องเริ่มแผนการ ซึ่งเซโอะก็ได้มอบพลังให้ sekirei ของเขา และเปิดฉากทำการก่อกวนทันที จากนั้นคูซาโนะก็ออกมาจัดการพวกทหารที่เฝ้าทางอยู่ทำให้มินาโตะและทุกคนสามารถผ่านไปได้ ตัดมาที่ Game Master มินากะ เขาได้รับรายงานว่าสถานีย่อยถูกระเบิด ซึ่งมินากะก็บอกว่ามาจากทางทิศเหนือ เพราะ sekirei ที่อยู่เหนือการควบคุมจะอยู่ที่นั่น และมินากะได้บอกว่าเกมจะน่าสนใจขึ้นมา ถ้าหากผู้เล่นทำสิ่งที่คาดไม่ถึง จากนั้นมัตสึก็ได้บอกกับทุกคนว่า เธอเริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะทหารเคลื่อนที่เร็วมาก ตอนนี้นั้นเป็นมาตรการฉุกเฉิน ขอให้ทุกคนรีบออกจากที่นั่น เพราะเธอคิดว่าตอนนี้ MBI คงจะรู้แผนของพวกเราแล้วทำให้มินาโตะเริ่มเป็นห่วงคูซาโนะทันที ซึ่งทางด้านเซโอะก็รายงานมาว่า พวกเขาก็ถูกทหารพบแล้ว ซึ่งเขาจะพยายามฝ่าออกไป จากนั้นมินาโตะก็บอกว่าเขาจะเข้าไปช่วยคูซาโนะเพราะเขาทิ้งคูซาโนะไว้แบบนั้นไม่ได้ ซึ่งมัตสึที่ได้ยินแบบนั้นก็นึกถึงคำพูดของซึคิอุมิที่เคยบอกไว้ว่าคนที่เอาแต่เก็บตัวอย่างมัตสึไม่มีสิทธิ์พูดถึงเรื่องการต่อสู้หรอก จากนั้นมัตสึก็ได้บอกกับมินาโตะว่าให้ทุกคนมุ่งหน้าไปที่สะพานเลย ซึ่งคูซาโนะนั้นเธอจะเป็นคนจัดการเอง ตัดมาที่ซึคิอุมิ เธอก็บอกว่าเธอรู้สึกหงุดหงิดมาก แต่ก็ช่างมัน เพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอ จากนั้นซึคิอุมิก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ซึ่งที่มาของเสียงนั้นก็คือมัตสึนั่นเองซึคิอุมิจึงถามว่ามัตสึไม่ชอบการออกจากบ้านไม่ใช่เหรอ มัตสึจึงตอบว่าตอนนี้มินาโตะและทุกคนนั้นกำลังพยายามและเสี่ยงชีวิตกันอยู่ ถ้าเป็นแบบนั้นตัวเธอเองก็ต้องลองเสี่ยงบ้าง ซึ่งตอนนี้มินาโตะและทุกคนก็มาถึงที่สะพานแล้ว ซึ่งมุสุบิก็บอกว่าเธอนั้นเป็นห่วงคูซาโนะมาก แต่มินาโตะก็บอกว่ามัตสึจะเป็นคนช่วยคูซาโนะเอง เพราะเขานั้นเชื่อใจมัตสึ ตัดมาที่คูซาโนะดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นกลุ่มของทหารกำลังจะทำการโจมตีใส่เธอ แต่จังหวะนั้นพวกทหารก็โดนโจมตี ซึ่งคนที่เข้ามาช่วยคูซาโนะนั้นก็คือมัตสึนั่นเอง และมัตสึก็ได้ฝากกลุ่มทหารเข้าไปช่วยคูซาโนะไว้ได้ จากนั้นมัตสึได้รายงานมินาโตะว่าคุซาโนะนั้นอยู่กับเธอแล้วและนับตั้งแต่นี้เธอจะเอาแต่หนีอย่างเดียวไม่ได้แล้วจากนั้นมัตสึและคุซาโนะก็ทำการโจมตีก่อกวนไปทั่วเมืองมินาโตะและทุกคนจึงรีบวิ่งไปที่สะพานตัดมาที่ชินจังเขาได้บอกกับยูคาริว่านั่นมันคือต้นไม้ของคุซาโนะทั้งสองคนจึงเปลี่ยนชุดและรีบออกมาข้างนอกทันทีซึ่งทั้งคู่ก็ถูกจับตาโดยฮายาโตะผู้ครอบครองทิศใต้ตัดมาที่พวกของมินาโตะที่วิ่งจนเกือบจะพ้นสะพานแล้วแต่ทุกคนก็ต้องหยุดเพราะมีเซคิเรถึง2คนมาขวางทางพวกเขาไว้ซึ่งก็คือผู้คุมกฎสีน้ำเงินไฮฮาเนะหมายเลข104และผู้คุมกฎสีแดงซึบาสะหมายเลข105จากนั้นมุสุบิก็ได้แนะนำตัวว่าเธอคือหมายเลข88และสะพานแห่งนี้พวกของเธอจะข้ามไปให้ได้จากนั้นมุสุบิก็จู่โจมเข้าหาซึบาสะทันทีซึ่งซึบาสะก็บอกว่าเป็นสายประชิดอย่างที่คาราซึบะบอกไว้เลยและก็ดูเหมือนว่ามุสุบินั้นจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีของซึบาสะได้ตัดมาที่ซึคิอุมิเธอได้บอกกับตัวเองว่าความรู้สึกไม่สบายใจแบบนี้เป็นของมินาโตะอย่างแน่นอนจากนั้นมิยะได้ตะโกนขึ้นมาถามซึคิอุมิว่าซึคิอุมิกำลังพยายามที่จะแข็งแกร่งที่สุดเพื่อจะได้ใช้ชีวิตที่เหลือกับมินาโตะใช่ไหมทั้งมุสุบิมัตสึและก็คูซาโนะก็ต่างพยายามเพื่อที่จะได้อยู่กับมินาโตะซึ่งก็ทำสิ่งต่างๆตามความรู้สึกเพื่อมินาโตะอย่างเดียวกับซึคิอุมิทำให้ซึคิอุมินึกถึงคำพูดของคูซาโนะและมัตสึซึ่งมิยะก็บอกต่อว่าถ้าหากซึคิอุมิยังไม่รีบทำอะไรต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนตัดมาที่มุสุบิดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มโต้กลับซึบาสะได้แล้วทำให้ซึบาสะเริ่มโกรธเธอจึงเริ่มเปิดฉากเอาจริงกับมุสุบิซึ่งพลังของเธอนั้นถึงขั้นทำให้สะพานพังไปบางส่วนและซึบาสะก็ได้ทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องแต่มุสุบิก็อาศัยจังหวะและสามารถสวนกลับไปได้ซึ่งมุสุบิก็รีบไปช่วยมินาโตะที่กำลังจะตกสะพานแต่ซึบาสะก็ได้มาขวางมุสุบิไว้และบอกว่าเพื่อความปลอดภัยของมินาโตะห้ามมุสุบิขยับตัวจากนั้นซึบาสะก็โจมตีใส่มุสุบิที่ไร้การป้องกันและปลดปล่อยพลังของเธอใส่มุสุบิอย่างเต็มแรงซึ่งมินาโตะที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้มุสุบิรีบหนีไปแต่มุสุบิกลับบอกว่าพวกเราเซคิเรเกิดมาเพื่อจะได้พบกับอาชิคาบิซึ่งเธอนั้นก็ได้พบกับมินาโตะแล้วซึ่งจังหวะนั้นซึบาสะก็เข้ามาและทำการโจมตีปิดฉากมุสุบิตัดมาที่ซึคิอุมิเธอได้บอกว่าเธอได้พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้เป็นเซคิเรอยากจะแข็งแกร่งจนพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไป ซึ่งทำให้เธอตัดสินใจที่จะไปช่วยมินาโตะและทุกคน ตัดมาที่มุสุบิเกิดแสงที่สัญลักษณ์ของเธอ ซึ่งมินาโตะที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเข้าไปหา แต่ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะสายไปแล้ว เพราะสัญลักษณ์ของมุสุบินั้นจางหายไปต่อหน้าของมินาโตะ มินาโตะก็พยายามเรียกมุสุบิให้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับนึกถึงคำพูดก่อนหน้านี้ของมุสุบิ แต่ซึบาสะก็บอกว่ามันไม่มีความหมายแล้ว เพราะสัญลักษณ์ sekirei ของมุสุบินั้นได้หายไปแล้ว ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ไฮฮาเนะเข้ามาจัดการกับชิกิ ซึ่งคูโน่ที่เห็นแบบนั้นก็บอกกับชิกิว่าเธอจะใช้คำภาวนาของเธอ จากนั้นคูโน่ก็ได้ปลดปล่อยบทเพลงแห่งพันธสัญญาออกมา ซึ่งเสียงเพลงของคูโน่นั้นส่งผลให้ไฮฮาเนะถึงกับหมดเรี่ยวแรง รวมไปถึงซึบาสะที่ไม่สามารถขยับตัวได้ แต่เมื่อผ่านไปสักพักคูโน่ก็ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากการปลดปล่อยพลังของเธอ ซึ่งคูโน่ก็ได้บอกกับชิกิว่าตัวของเธอนั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์แล้ว แต่ชิกิก็ตอบว่าสำหรับตัวเขานั้นไม่เคยเห็นคูโน่ไร้ประโยชน์เลย ซึ่งจังหวะนั้นไฮฮาเนะและซึบาสะก็เริ่มฟื้นตัวแล้ว จากนั้นซึบาสะก็เข้ามาโจมตีมินาโตะเพื่อต้องการปิดฉาก แต่เธอก็ต้องถูกหยุดไว้ ซึ่งคนที่เข้ามาช่วยทั้งคู่นั้นก็คือซึคิอุมิ จากนั้นซึคิอุมิก็รีบมาดูมุสบิและบอกว่าเธอจะไม่ยอมให้มุสบิเป็นอะไรไป เพราะเธอยังไม่ชนะการแข่งขันซื้อของ จากนั้นซึคิอุมิก็เปิดฉากโจมตีใส่ซึบาสะ ซึ่งซึบาสะก็บอกให้ไฮฮาเนะโจมตีซึคิอุมิตอนมีช่องโหว่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าซึคิอุมินั้นจะค่อนข้างเสียเปรียบ เพราะผู้คุมกฎนั้นมีอยู่ถึง2คน ตัดมาที่คาเซฮานะ เธอได้บอกกับโฮมุระว่าเธอจะขอเข้าไปดูในที่เกิดเหตุเลยดีกว่า ตัดมาที่ซึคิอุมิในระหว่างการต่อสู้ เธอก็ได้นึกขอโทษมุสบิที่ตอนนั้นเธอยึดเอาแต่ความคิดโง่ๆ และตอนนี้นั้นซึคิอุมิก็สามารถรับมือกับผู้คุมกฎทั้งสองได้แล้ว แต่ซึบาสะนั้นกลับเปลี่ยนเป้าหมายไปจัดการกับมินาโตะ โดยให้ไฮฮาเนะขัดขวางซึคิอุมิเอาไว้ ทำให้ซึคิอุมิที่เป็นห่วงมินาโตะพลาดท่าถูกไฮฮาเนะเล่นงาน จากนั้นไฮฮาเนะก็เข้ามาเพื่อที่จะปิดฉากซึคิอุมิ ซึ่งอุซุเมะที่ดูอยู่ก็กำลังจะเข้าไปช่วย แต่เธอก็ต้องถูกห้ามไว้โดยคาเซฮานะ ตัดมาที่มัตสึ เธอได้บอกกับคุซาโนะว่าการแฮกดาวเทียมนั้นได้ถึงขีดจำกัดแล้ว ซึ่งทางด้านมินาโตะเขาก็ได้ถูกซึบาสะจับตัวไว้ ซึ่งมินาโตะก็ได้พยายามขัดขืน โดยใช้หัวกระแทกซึบาสะทำให้เขาสามารถหลุดออกมาได้ ตัดมาที่ชินจังและยูคาริ ทั้งคู่ก็ได้พบเข้ากับพวกของฮายาโตะ ซึ่งฮายาโตะนั้นต้องการให้ชินจังมาเป็น sekirei ของเขา โดยให้ sekirei ของเขาหยุดยูคาริไว้ ตัดมาที่ซึบาสะ เธอก็โกรธมากที่ถูกมินาโตะเล่นงาน ซึ่งจังหวะนั้นซึคิอุมิก็บอกให้มินาโตะรีบหนีไป แต่มินาโตะก็บอกว่าทั้งมุสุบิและซึคิอุมิจะให้เขาหนีไป โดยที่ทิ้งคนสำคัญไว้ข้างหลัง แบบนั้นเขาคงทำไม่ได้ และซึบาสะก็พุ่งมาโจมตีมินาโตะทันที แต่จังหวะนั้นก็เกิดแสงบางอย่างขึ้นมา ตัดมาที่ยูคาริ ในจังหวะที่เธอกำลังจะถูกฆ่าทิ้ง ชินจังก็พุ่งเข้ามาช่วยเธอไว้ทัน และชินจังได้บอกว่าเขานั้นชอบยูคาริมาก ซึ่งยูคาริก็ตอบว่าเธอก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน จากนั้นชินจังก็ได้รับปีกจากยูคาริและทำการปลดปล่อยพลังของเขา นั่นก็คือพันธสัญญาแห่งซากศพ ซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตรอบตัวเขานั้นตายหมด ฮายาโตะและพรรคพวกจึงรีบถอยออกไปก่อน ตัดมาที่มินาโตะ เขารู้สึกว่าตัวเขาตอนนี้นั้นเหมือนอยู่ในน้ำ จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงลึกลับ บอกกับเขาว่าช่วยสอนเรื่องความรักให้กับเหล่าลูกนกด้วย จากนั้นร่างกายของมุสุบิก็เปล่งแสงขึ้นมา และได้ปรากฏสัญลักษณ์ sekirei พร้อมกับหมายเลขบนตัวของมุสุบิ ซึ่งเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้ามีใครมาขัดขวางความรัก sekirei แห่งโชคชะตาหมายเลข 8 ซึ่งมีนามว่ายูเมะจะเป็นคนจัดการเองทำให้ทุกคนรวมถึงผู้คุมกฎถึงกับงง และยูเมะในร่างมุสุบิก็บอกว่าเธอจะขอลงโทษผู้คุมกฎรุ่นน้องเอง จากนั้นยูเมะก็ได้เปิดฉากโจมตีทำให้ทุกคนถึงกับตะลึงในพลังมหาศาลของยูเมะ ซึ่งตอนนี้นั้นมัตสึและคุซาโนะก็มาถึงที่สะพานแล้ว ตัดมาที่ผู้คุมกฎทั้งคู่ได้ตกใจในพลังของยูเมะ จากนั้นยูเมะได้เข้ามาจับทั้งคู่และเหวี่ยงออกไปอย่างง่ายดาย จากนั้นยูเมะได้บอกว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความรักสินะ ซึ่งเธอได้บอกกับมินาโตะว่ามินาโตะเป็นผู้มอบหัวใจอันอบอุ่นแก่มุสุบิทำให้สามารถปลุกเธอขึ้นมา ซึ่งมุสุบินั้นได้เจอกับคนที่ดีแล้ว จากนั้นคาราซึบะก็ได้ปรากฏตัวพร้อมกับพุ่งเข้ามาโจมตียูเมะ แต่ยูเมะก็บอกว่าคนที่จะต้องสู้กับคาราซึบะนั้นไม่ใช่เธอ และสักวันคนคนนั้นจะมายืนต่อหน้าคาราซึบะอย่างแน่นอน พร้อมกับหลับตาของเธอลง ซึ่งก็ทำให้คาราซึบะนั้นถึงกับหยุดการโจมตี ซึ่งเมื่อร่างของมุสุบิลืมตาขึ้นมา ก็กลับมาเป็นมุสุบิคนเดิมแล้ว มุสุบิก็บอกว่าเธอจำได้แค่เธอแพ้ให้กับซึบาสะ คาราซึบะจึงบอกว่าถ้ามุสุบิแพ้ให้กับซึบาสะ มุสุบิคงต้องฝึกอีกเยอะ มินาโตะที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งไปหามุสุบิด้วยความเป็นห่วง ส่วนคาราซึบะนั้นได้ขอตัวกลับก่อน จากนั้นมัตสึก็บอกว่าดาวเทียมนั้นเริ่มกลับมาทำงานแล้ว ซึ่งจังหวะนั้นดาวเทียมก็ยิงลำแสงมาที่สะพานพอดี ทำให้คูโน่และชิกิถึงกับพลาดท่า แต่ทั้งคู่ก็ถูกช่วยไว้โดยพลังของคาเซฮานะและอุซุเมะทำให้ทั้งคู่สามารถข้ามไปอีกฝั่งได้ ตัดมาที่ยูคาริและชินจัง ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกัน และจะพยายามตามหาคุซาโนะให้เจอ ซึ่งทางด้านชิกิเขาก็ได้ถามมินาโตะว่าจะมาด้วยกันไหม แต่มินาโตะก็บอกว่าเขานั้นมีเรื่องต้องทำอยู่ ซึ่งมินาโตะนั้นนึกถึงคำพูดของยูเมะที่บอกว่าช่วยสอนความรักให้กับเหล่าลูกนกด้วย จากนั้นชิกิกับคูโน่ก็ได้ขอตัวไปก่อน ซึ่งคาเซฮานะและอุซุเมะก็ยินดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งคาเซฮานะก็บอกว่ามินาโตะนั้นเป็นผู้ชายที่ดีมาก จากนั้นทุกคนก็รีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่ MBI จะมา แต่มินาโตะก็บอกว่าเขานั้นต้องขอโทษทุกคนด้วย เพราะเขามันอ่อนแอเอาแต่พึ่งคนอื่น และสุดท้ายยังทำให้ทุกคนตกอยู่ในอันตรายอีก ซึ่งมุสุบิก็บอกว่าที่ทุกคนพยายามขนาดนี้ก็เพราะมินาโตะนั้นอยู่ที่นี่ มินาโตะก็คือมินาโตะแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะคิดแบบเดียวกันกับมุสุบิ จากนั้นทุกคนก็กลับมาถึงที่บ้านพักอย่างปลอดภัย ซึ่งเซคิเรในทิศต่างๆ ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว รวมถึงยูคาริและชินจังด้วย ตัดมาที่โฮมุระดูเหมือนว่าร่างกายของเขานั้นจะเริ่มไม่เสถียรแล้ว คาเซฮานะจึงบอกกับเขาว่าร่างกายของเซคิเรนั้นเที่ยงตรง และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ซึคิอุมิออกมาส่งมินาโตะเพื่อที่จะไปเรียนกวดวิชา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าคนอื่นๆนั้นจะแย่งกันออกมาส่งด้วย และคาเซฮานะก็ได้บอกกับโฮมุระต่อว่าร่างกายของพวกเราจะมีปฏิกิริยา เมื่อได้พบคนในโชคชะตาของตัวเอง ไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ก็ไม่อาจจะฝืนได้ จากนั้นคาเซฮานะก็ได้ออกไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าโฮมูระนั้นจะเป็นผู้หญิง ตัดมาที่เกมมาสเตอร์มินากะ เขาได้บอกว่าสงครามของจริงนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีซั่น1นี้ก่อนจบคลิปก็ขอความเมตตาจากผู้ชมทุกท่าน กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ